สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่นะครับของวันที่ 6 มีนาคม 2567 นะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับสีเขียวสีเขียวนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับสำหรับลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับ แล้วก็หลุดทุกวันเลยนะครับ เมื่อวานนี้หลุดโอ้เมื่อวานนี้หลุดเลยไปศูนย์นั่นน่ะเน้นบนไปล่างไปศูนย์สุดท้ายเลยให้7890แต่ไปเน้นที่789มันมาศูนย์เลย06แถมไปล่างอีกต่างหาก9มาหลักร้อยก็คืออดนั่นแหละก็ประมาณนี้ขออภัยด้วยนะครับเอาวันนี้เราก็ดูลาดราวก่อนนะดูลาดราวก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปก่อนนะครับนอกจากชอบจริงๆนะค่อยจัดนะวันนี้นะดูเหตุการณ์ก่อนว่างั้นเถอะประมาณนี้ถ้าเกิดใครจะจัดก็ขอให้เบาๆก่อนแล้วกันนะครับพอหอมปากหอมคอก็ได้ลุ้นนะครับประมาณนี้นะขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยอย่าลืมกดติดตามนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปนะครับเรามาชมกันได้เลยนะครับวันนี้มีอะไรมาฝากแน่ นะครับวันที่ 6 มีนาคม 2567 นะครับลาวสตาร์นะครับเด่นบนนะครับ 3 4 5 6 นะครับเน้นที่ 4 5 6 นะ 4 5 6 นี่ใครชอบ 3 ก็จัดไปนะครับแต่อาจารย์ขอฟันที่ 4 5 6 แล้วกัน 4 9 4 0 4 1 4 2 4 3 นะครับตามนี้นะครับมาดูจับคู่นะครับ เอาเฉพาะเน้นๆก่อนนะ ที่เหลือที่ไม่ได้เอาเนี่ยก็คือจับ ก็จัดเองกันแล้วกันนะอาจารย์จะเอาเฉพาะที่เน้นๆนะครับเอาเฉพาะที่เน้นๆนะครับ 41 นะครับ 42 43 นะครับ ใครชอบ 49 40 ก็จัดไปนะครับครับ 51 52 53 นะครับ ถ้า 6 มาก็ 6 6 1 6 2 6 3 นะครับตามนี้นะครับใครชอบ 9 กับ 0 นี่ก็จัดไปนะนี่ครับ 9 กับ 0 นะครับนี่9 กับ 0 นะ เผื่ออาจารย์ขอเลือกที่ 1 นะครับประมาณนี้นะครับ ครับ ส่วนชุดวินนะครับ ชุดวิน 9 0 1 2 3 นะครับ 2 3 4 5 นะครับขอตัด 0ก่อนออกแล้วกันนะครับ ขอตัด0ออกนะ0นะครับแบบนี้นะครับชุดวินนะครับ เรามาชมกันเลยนะครับอันนี้นะครับ ดูใกล้ๆกันเลย ดูใกล้ๆนะ ครับ เด่นขอเลือกที่1 2 3นะครับส่วน9กับ0ใครชอบก็จัดไปนะเด่นเน้นบนนะครับเด่นเน้นบนนะครับ3 4 5 6นะครับขอเลือกที่4 5 6นะใครชอบ3ก็จัดไปนะครับส่วนชุดเน้นก็ขอเลือกที่1 2นะครับ1 2 3นะนะครับมีตรงนี้นะครับ1 2 3นะครับประมาณนี้นะครับ ครับส่วนชุดวินนะครับวินตรงนี้นะวินตรงนี้นะครับวินตรงนี้นะครับขอเลือกที่4 5 6แล้วกันนะครับ มาฟันธงสายลูดสายวิ่งนะครับคราวนี้ฟันธงที่5นะครับ ลอง4นะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ5ลอง4นะครับตามนี้นะครับ5ลอง4ครับ ส่วนชุด เน้นขอเลือกตรงนี้นะตรงนี้นะครับ4 1 4 2 4 3 5 1 5 2 5 3นะครับส่วน6เนี่ยชอบก็จัดไปนะ ชอบ3ก็จัดไป1 2 3 3นี้นะครับก็ ลาวสตาร์นะครับวันนี้ก็มีตามนี้นะครับครับประมาณนี้นะครับขอขอบคุณมากๆนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็มีตามนี้แล้วก็แล้วกันนะครับครับตามนี้นะครับ โชคดีโชคดีเฮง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 ไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขครับ